สวัสดีค่ะ เซลล์ใบเตยโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้ใบเตยจะพามาชมรถยนต์ Honda HRV eHev เกรด E สี PSW ขาวซันไลท์ค่ะ รุ่นนี้ให้กุญแจรีโมท smart key มา สอง ดอกนะคะ นอกจากการกดเปิดปิดล็อกรถแล้วนะคะ ก็สามารถเปิดรถด้วยการสอดมือเข้าไปที่มือจับประตูแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างก็จะกางออกให้อัตโนมัติเลยค่ะ ส่วนการล็อกรถนะคะ ลูกค้าสามารถใช้มือลูบไปที่มือจับแบบนี้ กระจกมองข้างก็จะพับให้อัตโนมัติเลยค่ะ เราก็มาเช็คนะคะว่ารถล็อกหรือเปล่าดึงแบบนี้ค่ะ จากทางประตูด้านหลัง เมื่อกดปุ่ม Start นะคะ มาตรวัด ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วก็จะเริ่มทำงานเลยค่ะ หน้าจอนี้เป็นแบบ Multi Information Display นะคะ ซึ่งสามารถเลือกข้อมูลที่จะให้แสดงทางด้านซ้ายมือได้เลยค่ะว่าเราจะให้แสดงเป็นแบบไหน ถัดมานะคะจะเป็นเครื่องเสียงแบบ Advanced Touch ขนาด แปด นิ้วค่ะ ซึ่งรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto Bluetooth ได้ทั้งหมด ห้า เครื่องนะคะ แต่ว่าเลือกใช้ทีละ หนึ่ง เครื่อง สามารถสั่งงานด้วยเสียง Siri ได้ค่ะ แสดงภาพจากกล้องถอยหลัง ซึ่งสามารถปรับโหมดได้ สาม รูปแบบค่ะ ก่อนออกเดินทางทุกครั้งลูกค้าอย่าลืมคาดเบลต์คาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยค่ะ เหยียบเบรกแล้วก็ปลดเบรกมือแบบนี้นะคะ พร้อมเข้าเกียร์ออกเดินทางได้เลยค่ะ โหมดการขับขี่ทั้งหมดมี สาม โหมดค่ะ Sport Mode Normal Mode และก็ Eco Mode นะคะ สามารถปรับได้ที่ปุ่มบริเวณคอนโซลกลางค่ะ และก็มีระบบชะลอความเร็วที่พวงมาลัยด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ภาพภายในห้องโดยสารขณะขับขี่ ดูกว้างขวางมาก ปลอดโปร่งสบายค่ะ มองเห็นทุกทิศทางได้อย่างชัดเจน เวลาถอยก็มีภาพแสดงบนหน้าจอค่ะ ปรับได้ สาม ระดับเลยนะคะ อันนี้ ถึงที่หมายแล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นค่ะ แล้วก็ปิดปุ่ม power ตอนปิดหน้าจอ ที เอฟ ที ก็แบบนี้ค่ะ ไง เท่ไหมคะ สังเกตว่าไฟหน้าไฟท้ายจะยังติดอยู่อีกสักพักหนึ่งนะคะ มาดูที่ด้านหน้าตัวรถค่ะ ไฟหน้าไฟท้ายจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าที่เห็นมีไฟตัดหมอกนี่คือลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำเงา แล้วมีโลโก้ Honda ขนาดใหญ่เลยค่ะ มีเส้นด้านในสีฟ้าซึ่งบอกความเป็นไฮบริดนะคะ มาพร้อมล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มีลวดลายทูโทนค่ะ สีดำตัดกับสีเงิน ดูสวยดูสปอร์ตเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถัดมานะคะ เป็นชุดแต่งข้างประตูของโมดูโลค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นแถมฟรีด้วยนะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Strip นะคะ ก็คือเป็นเส้นแนวยาว โลโก้ด้านหลัง Honda ก็จะยิ่งใหญ่เหมือนเดิมค่ะ ด้านท้ายรถเนี่ยค่ะ บนกรอบป้ายทะเบียนจะมีกล้องสองภาพด้านหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะ การเปิดก็เปิดลักษณะนี้เลย มาดูภายในกันค่ะ กว้างขวางมากนะคะ ต่อให้ไม่พับเบาะ เราก็สามารถที่จะวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้ถึง สามถึงสี่ ใบเลย เวลาปิดนะคะ ก็ใช้มือสอดไปที่มือจับแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเปิดฝาตัวกระโปรงหน้ารถค่ะ จะมีก้านล็อกนะคะ อยู่บริเวณตัว H นะคะ เราก็ดันกระโปรงขึ้นแล้วก็จับตรงที่กันความร้อนค่ะ HRV รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่สูบ สิบหก วาล์ว ผสานมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปรผันต่อเนื่องไฟฟ้า อี ซี วี ที นะคะ ลักษณะการปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ก็คือเราจะวางให้ห่างจากตัวรถประมาณ หนึ่ง ไม้บรรทัดค่ะ หรือ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ และปล่อยทิ้งแบบนี้ได้เลยค่ะ ด้านล่างถัดมานะคะ ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันค่ะ เรางัดออกแบบนี้นะคะ ตัวฝาถังน้ำมันก็จะเด้งออกค่ะ น้ำมันเราสามารถเลือกเติมเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ สูงสุดเป็น อี ยี่สิบ นะคะ เปิดทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ค่ะ และแขวนตรงที่แขวนฝาถังน้ำมันนะคะ ลักษณะการปิดก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้มือไม่มีแรงละ อ่ะ ขอตัวช่วยค่ะ ต้องปิดให้ดังแกลกอย่างนี้นะคะ ถึงจะถูกต้องและแน่นหนาค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาถังน้ำมันได้เลย ประตูด้านหลังนะคะ เปิดจากตรงนี้ ประตูผู้โดยสารด้านหลัง เปิดแบบนี้เลยนะคะ ทางฝั่งประตูด้านหลังสองข้างซ้ายขวาเนี่ยจะมีปุ่มล็อกเด็กอยู่ ถ้าใช้งานให้กดลงนะคะ ผู้โดยสารด้านในจะเปิดออกมาไม่ได้ค่ะ เราต้องเปิดประตูออกมาแล้วก็ดันขึ้นนะคะ ผู้โดยสารก็จะใช้ประตูได้ปกติเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ ปุ่มล็อกเด็กซนนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมาก เบาะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ ช่องวางแก้วก็คือเยอะค่ะ คันนี้ครบทุกการใช้งานจริงๆค่ะ มาดูด้านนอกทีละช็อตนะคะ สนใจติดต่อทักแชทใบเตยได้เลยจ้ะ ใบเตยขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ